สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้นะคะยายแมวจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเอาต้นไม้ลงกระถางนะคะ พอดีได้ต้นไม้มาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ได้ต้นไม้มาใหม่หลากหลายชนิดเลยนะคะ พืชผักสวนครัวของเราทั้งนั้นนะคะ เราจะนำลงดินก็ได้นะคะสำหรับพืชผักสวนครัวของเรานะคะ แต่จะนำลงกระถางก็ได้นะคะ สะดวกเพื่อนๆสะดวกยังไงก็ทำแบบนั้นนะคะยายแมวก็เลือกแบ่งลงดินบ้าง ใส่กระถางบ้างนะคะ เพราะว่าการปลูกพืชในกระถางนะคะ ก็คือสะดวกเรานะคะ แล้วก็สวยงามดูแลง่ายนิดนึงนะคะ ใส่กระถางไว้อยู่บนบ้านระวางไว้ที่ ง่ายๆในการที่จะเด็ดมาทำกับข้าวหรือว่าใช้งานมันก็สะดวกกับเรานะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ มีตัวช่วยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผู้ช่วยชั้นดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ชอบหรือชอบขุด ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันนะคะ ดินก็ใช้ดิน ที่ตามร้านเกษตรได้เลยนะคะ หรือร้านต้นไม้ก็สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ หรือเป็นดินที่เพื่อนๆหมักขึ้นมาเองก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะยายแมวก็จะใช้ ดินที่เก่าๆแล้วก็ดินที่ซื้อ ตามร้าน ขายต้นไม้นะคะ แล้วก็ใส่ขี้วัวเพิ่มลงไปนะคะ เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารให้กับเขานะคะ เขาก็จะได้งามนะคะ ไม่ยากนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ เวลาเราจะเก็บใช้ทำกับข้าวเมื่อไหร่ เราก็ปรูดลงมาเก็บไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องวิ่งไปตลาด นะคะ รับรองนะคะ ไม่ได้แค่พืชผักอย่างเดียวนะคะ จะได้อย่างอื่นติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะคะ สิ้นเปลืองเงินทองนะคะ ก็จะมีทั้งแกบขี้วัวแล้วก็ เศษใบไม้แห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาต้นไม้ลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ หน้าฝนนะคะ ก็จะช่วยเราได้เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำฝนนั้นดีกับต้นพืชมากเลยนะคะ ไปก่อนเด็กๆ ไปก่อนลูก อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะไปทำแปลงใหญ่ๆนะคะเราก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องลงดินนะคะปลูกใส่ในกระถางนะคะก็ขอเป็นกระถางที่ไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อเขาจะได้โตนะคะนี่ค่ะ โรยดินกลบไปให้ทั่วๆเลยนะคะให้เต็มเลยค่ะ รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะรับรองงามแน่นอนนะคะหลีกหนีเราไปไม่ได้นะคะกับการรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะรับรองพืชของเรางามค่ะเสร็จแล้วนะคะหนึ่งกระถางนะคะ เราก็จะเอาดินแน่นๆออกก่อนนะคะเป็นดินเก่าออกไปก่อนค่ะ ถ้าดินมันเริ่มแน่นแล้วนะคะรับรองพืชของเราจะไม่งามแน่นอนค่ะ คราวนี้เราก็จะปลูกโหระพานะคะ มาแล้วค่ะต้นโหระพาของเรานะคะ ไว้ทำกับข้าวนะคะ จะให้งามนะคะต้องนำเขาไปกินไปใช้บ้างนะคะสำหรับโหระพานะคะถ้าปล่อยเขาแบบนี้นะคะเขาก็จะไม่แตก ใหม่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะอยู่ของเขาแบบนี้นะคะแล้วไม่นานเขาก็จะโทรมตายไปนะคะเพราะฉะนั้น ปลูกแล้วจะต้องหมั่นเด็ดเขานะคะยิ่งเด็ดยิ่งแตกยิ่งแตกก็ยิ่งงามค่ะ ถ้าปลูกไว้กินเองมีไว้สัก2ต้นก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะเยอะกินไม่ทันค่ะ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ อย่างดินนี้นะคะเราก็ใช้ดินเก่าได้นะคะแล้วก็ ใส่ขี้วัวไปสักหน่อยเขาก็งามแน่นอนค่ะ ต่อไปจะเป็นกะเพราแดงนะคะ กะเพราก็เอากระถางที่โตหน่อยนะคะรับรองนะคะกะเพราของเราจะแตกกอใหญ่มากนะคะ กะเพราเป็นกะเพราขาวกะเพราแดงได้หมดนะคะอยู่ที่เราชอบนะคะส่วนถ้าเป็นกะเพราแดงก็จะหอมหน่อยนะคะแล้วก็มีกลิ่นฉุนนะคะก็ดีนะคะบางคนบอกกลิ่นยิ่งฉุนก็ยิ่งดีนะคะ เอาแกบออกบ้างนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปเลย เป็นวิธีง่ายๆนะคะ วันหยุดนะคะ สักวันนะคะ ลองทำดูนะคะ ปลูกพืชในกระถางนะคะ ง่ายต่อการดูแลแล้วก็รักษาเขานะคะ เก็บกินด้วยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ค่ะ เสร็จอีกแล้วหนึ่งกระถางนะคะสำหรับกะเพราค่ะ ต่อไปเราก็จะลงสะระแหน่นะคะยายแมวก็จะใช้กระโปะนี้ค่ะ กระโปะเก่าๆของเราที่มีอยู่นะคะ ใส่ดินไปก่อนเลยค่ะ สะระแหน่นะคะ ส่วนมากเขาจะชอบดินที่ร่วนๆนะคะ เพราะว่าสะระแหน่รากเขาจะเยอะนะคะ พื้นเราก็โรยไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย การปลูกสะระแหน่จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ จะว่ายากก็ยากนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ประเภทที่เป็นแบบแกบเก่าๆที่มันปนอยู่มาในถุงนะคะ เหมาะแก่การขยายของรากสะระแหน่มากเลยนะคะนี่ค่ะ สกดินร่วนๆหน่อย ไปเลยแบบนี้นะคะ มีขี้เถ้ามีแกบบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็ พอกอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอาออกมาเลยค่ะ แค่นี้ก็พอกระถางหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดยอดเขาออกค่ะ เราก็จะตัดยอดเขาออกนะคะ เขาจะได้แตกออกมาใหม่ค่ะ ดูอันไหนโทรมๆก็ตัดออกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำยอดที่ตัดนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราลดน้ำชุ่มๆนะคะ กิ่งหรือยอดที่ปักของเราก็ค่อยๆ แตกเองค่ะ ปลูกผักปลูกพืชหน้าฝนนะคะดีหลายอย่างเลยนะคะน้ำฝนดีกับต้นไม้นะคะแล้ว ทุ่นการดูแลเขาด้วยนะคะเราปลูกเขาแล้วนะคะถ้าฝนตกบ่อยๆเราก็ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะรับรองงามไวแตกไวนะคะ ค่ะก็เสร็จไปอีกหนึ่งนะคะสำหรับสะระแหน่ของเรานะคะเราก็จะใช้แค่ถุงเดียวนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้นะคะรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยเขานะคะรดน้ำอย่าให้ขาดเลยนะคะแต่ถ้าฝนตกนะคะเพื่อนๆก็ปล่อยเลยไม่ต้องรดเลยนะคะแค่นี้นะคะเราก็เห็นไหมคะมีพืชผักสวนครัวไว้กินแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกใบกะเพราโหระพาหรือแม้กระทั่งสะระแหน่นะคะส่วนมะกรูดยายแมวก็เพาะเองนะคะเดี๋ยวก็จะเติมดินให้เขานะคะเห็นไหมคะพืชผักสวนครัวลงกระถางเก็บกินได้ง่ายนะคะสะดวกสบายเราด้วยนะคะเพื่อนๆเลือกได้นะคะว่าจะนำไปลงดินหรือลงกระถางได้หมดเลยนะคะถ้าลงดินนะคะก็งามนะคะงามแล้วก็โตด้วยนะคะสำหรับพืชทุกชนิดเลยนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะปลูกพืชในกระถางหรือลงดินนะคะได้หมดนะคะอยู่ที่ว่าเราจะสะดวกแบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทางเลือกนะคะมีให้อยู่เสมอนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะแต่สำหรับการปลูกต้นไม้นะคะ เลือกแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ